ฮะ
ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงข้างหน้า
ไม่รู้ค่ะ ขับเลยนะ
อ้าวเปลี่ยนเกียร์แล้ว
และและและหล่นเข้าไปโอ้ยชิบหายเม็ดอะเดี๋ยว
พี่ดำมานั่งไหม
ฮะ ไม่ โอ้หล่อนตั้งแต่ช่วงห้องน้ำแล้ว
เอาไอ้นี่คันเร่ง
อย่าเร่งมันนะอย่าเร่งมันนะมันมีน้ำมันไหมนะ
ไอ้นี่คันเร่ง
เนี่ยแม่ถ้ารถออกไปได้นี่ชนข้างหน้าลานเมียเลยนะ ลานเมียนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ปีนปีนอ๋อนี่คันเร่งคันเร่ง
<laughs> เล่นมันเด็ก
อ้าวถึงแล้วครับ
ไหนอะพัทลุงยังอยู่สงขลาเลย นี่เอง <laughs> วัวน่ารักดีถ่ายวัวกัน เอ๊ะเอ๊ะ
มีแมวนะ
ไหน เขาว่าแมวที่นี่ มาเที่ยวชาติ
นี่กุญแจยังไม่สตาร์ทเลยอ๋อแล้วทำไมไม่ไป
ทำไมอะ
ไม่ได้ปิดกุญแจ
<laughs> อย่าเม็ดเขาเขาหลอดนะ กินนะกินนะ กินเร็ว ได้เลยได้ได้เคี้ยวอะไรมา นี่แบบเนี้ย ทับผัดไปเลย <laughs> นะพ่ออยากรู้ว่าเขารู้แล้วลูกใช้ค่ะได้ค่อยหมกกัน <laughs> ไปนั่งกินไป หลังแล่นผัดลมเขาอยู่ ของเขารุดมาชิบหายกันแหละ ยี่เหมียว นับไปเลยนะมึงกูหลอน <laughs> ทำไม เอาสัมภาระขึ้นรถเมล์ได้เลยค่ะ
สัมภาระขึ้นรถเมล์
ไม่มีใช่
กระเป๋ากระเป๋า
สัมภาระ
กระเป๋ากระเป๋า
นอนเกาะยังเป็นอะไรก่อน
อืม
หนึ่ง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 ลองทำแบบเกาะเลยดิ ทำเกาะ
ไหน
เออ
มาต้องถ่ายมา
ฮะลองทำไหม เราค่ะถ่ายอย่างนี้อย่าอย่าถ่ายเองนะอย่าถ่ายเองนะ ถ่ายอันนี้ ไปแล้วคนละคน
ไม่ใช่ ในในน้ำในน้ำเอาหล่นหล่น
ฮะ โอ้ย มาแล้วมานั่งกินแล้วมาเดี๋ยว พ่อแล้วพ่อถ่ายทางพ่อมา
พ่อกินอะไร พ่อไปขับรถพ่อ ชับอยู่
พอนี้เราแอบให้อ่ะ
อืม ในหัวในหัว
ในหัวโชเฟอร์ ลูกเนี่ยแต่ว่า วางไว้ยังไงไม่รู้ <laughs> กินอร่อยไหม กินอร่อยไหม ไม่อันขึ้นมาช้างอะไรเดี๋ยว ถ่ายรูปหน่อยได้หวาน หวาน
นี่เราจะทำอันนี้กัน ไม้โม่ ได้บวมสินด้วย
กับอกเนี่ยพี่ยังรักอ่ะ น่ารัก
น่ารักนะ ใส่ได้กี่บาทเออ
ไม่รู้ที่
เฟกเลย เฟกง่ายด้วย
ใช่ตั้งเขาอย่างนี้ มีคนมาขายของหมดเลยนะคะ อยากไปนั่งบน
อิ่มเกิน
อยาก อยากไปนั่งบนรถไฟเนี่ยขึ้นบนรถไฟแม่งพาร้อนชิบหาย <laughs> ใช่ไหม ฮะ
ดีกว่าไปนั่งชิงช้าสวรรค์นะ
เออ
ชิงช้าสวรรค์น่ากลัวนะ
อย่างไรมันอยู่ติดกับไอ้นกเกินไปนะ